เอ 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 ถามว่าผมเฮอะไรเบอร์นั้น อย่างน้อยสัปดาห์นี้เลสเตอร์ซิตี้สะดุด แต่ก็มีข้อดีนั่นก็คืออิปสวิชทาวน์สะดุดไปพร้อมกับเรา ถึงแม้จะไม่ใช่แพ้ แต่ก็บุกไปเสมอเบอร์มิงแฮม 2-2 สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ไม่อยากมีอะไรมากเลย ปกติแล้ววันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้มาลงคลิปด้วย เพราะอยากให้ทุกคนพักผ่อน แต่วันนี้ผมอยากจะมาลงคลิปให้กำลังใจทุกท่าน แล้วอยากจะบอกท่านว่าเราไปสู้กันต่อทุกคน อย่าเพิ่งถอ อะไรวะเนี่ยท้อกับถอยรวมกันแล้วเป็นถอและอะไรวะเนี่ย อย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งท้อ เราจะลุยกันต่อ เรายังนำลีดอยู่ 11 คะแนน เรายังนำอิปสวิชทาวน์อยู่ 4 คะแนนตอนนี้ครับ การเสมอของอิปสวิชส่งผลอะไรกับเลสเตอร์ นั่นหมายความว่าวันพุธนี้ ถ้าอิปสวิชชนะ เขาก็แต้มตามเราอยู่ 1 คะแนนอยู่ดี เขาจะไม่แซงเรา นั่นหมายความว่าเราก็ยังยึดจ่าฝูงต่อ เรายังอยู่จ่าฝูงต่อ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยขออนุญาตจุ๊บตาจิ้งจอกหน่อย ครับลุยครับ คือผมเป็นคนที่นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ใครที่ติดตามอยู่ทุกวันขอบคุณมาก ก็แพ้เราก็ยอมรับนะครับ ฟุตบอลมันก็มีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครชนะตลอดเว้ย แต่แพ้เราก็ต้องยืดอกรับเว้ย ผมเป็นคนที่แพ้ผมยืดอกรับอะแพ้ก็แพ้ดิ ผมเชียร์ทีมเว้ย เชียร์จนกว่าทีมจะไม่เอาผมอะเชียร์จนตายเลยอะแล้วผมพูดคำนี้เลยนะเว้ย ถ้าวันหนึ่งผมมีครอบครัวผมมีอะไร ผมจะไม่ใช้คำว่าบังคับแล้วกัน แต่ผมจะโน้มน้าว convince ให้เขามาเชียร์เลสเตอร์ซิตี้เหมือนกับผมด้วย อ่ะ เอาดิ นะครับ ผมรักทีมมากนะครับ เอาจริงๆผมรักเลสเตอร์มากนะครับ ผมมาทำช่องเลสเตอร์ มาทำข่าวเลสเตอร์ แล้วผมมีความสุขมาก เป็นตัวของผมมาก มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันแบบสามารถแบบ describe ตัวผมมากที่สุดแล้ว การมาทำเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วผมก็happy ด้วยนะครับ เวลาเราเชียร์ทีมอะซึ่งเอาจริงๆมันก็หลายคนก็คงคิดแหละ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ใช่แค่แฟนเลสเตอร์นะ อย่างเช่น สมมุติว่าเป็นแฟนเอฟเวอร์ตันอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบถามว่ามีคนถามเว้ย อย่างเพื่อนผมบางทีก็มี เขาบอกว่าแบบ เอ้ย การที่เราเชียร์ทีมเล็กเนี่ยมันเชียร์สนุกเหรอ เชียร์แบบลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ทำให้ผมรู้เว้ยว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันว่ะ เวลาคนถามอะว่าแบบ เฮ้ยทำไมเราต้องเชียร์ทีมที่แบบว่าไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรเลย คนอื่นเขาเชียร์ทีมแบบลุ้นแชมป์กันสนุกสนุกอะไรเงี้ย ผมก็มองว่า แต่ฟุตบอลแม่งไม่ใช่มีแค่ลุ้นแชมป์ว่ะ ฟุตบอลมันมีอะไรที่มีemotional อะไรที่มันมากกว่านั้นอะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเชียร์ไม่งั้นทำไมในเมืองลิเวอร์พูลมีสองทีมอะลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์อะไรเต็มไปหมดอะแล้วทำไมคนเลือกไปเชียร์เอเวอร์ตันอะถูกไหมครับ มันมีมากกว่านั้น อย่างแบบแมนยูกับแมนซิตี้อย่างเงี้ยแมนซิตี้ก็แชมป์เต็มไปหมดเลยหลังๆ แต่แฟนแมนยูเขายังอยู่กับทีม ผมไม่ได้จะแซะนะ แต่ว่าเราแค่ยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่นเมืองเลสเตอร์เนี่ยอะ ก็มีหลายทีมใช่ไหมก็ บางทีมที่อยู่ระดับแบบอยู่ลีก tier แบบต่ำๆเลยอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้อย่างเงี้ยเขาก็ยังมีแฟนบอลของเขาฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องแค่ลุ้นแชมป์อย่างเดียวเว้ยที่ผมจะสื่อ นะครับ แต่โอเคบางทีเวลาบอลแพ้เราก็เข้าใจแฟนๆแหละว่าอาจจะรู้สึกแบบ เซ็งรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากที่จะแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็อยากจะบอกว่า ฟุตบอลเราจะพิสูจน์ว่าใครคือแฟนตัวจริงอ่ะมันก็คืออยู่ตอนที่ทีมแพ้ทีมที่แบบอยู่ตกต่ำนี่แหละนะครับ จบอีกรอบเลย เวลาตอนทีมตกชั้นน่ะนะครับ มันก็มีบางคน มองว่าโอ้โหผมจะตามทีมมาหรือเปล่าทีมตกชั้นมาแชมเปี้ยนชิพนะอะไรเงี้ยผมตามนะครับผมซื้อแพ็กเกจดูทั้งฤดูกาล140 ปอนด์ 6,000 7,000 กว่าบาทเพื่อมาทำช่องมาดูแชมเปี้ยนชิพเลสเตอร์นะครับ ผมไม่ได้มองว่ามาอวดมาอะไรนะแต่ว่าเราแค่มองว่า เวลาเราทีมที่เราประสบความสำเร็จด้วยกันเว้ยเวลาเราตกต่ำเราหล่นมาแชมเปี้ยนชิพ เราก็หล่นมาด้วยกัน นะครับ โอเคการแพ้ลีดยูไนเต็ดในค่ำคืน Friday Night ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะทำให้บางคนอาจจะเสียความมั่นใจว่าสุดท้ายเราจะขึ้นชั้นได้ไหมคือเราอย่าเพิ่งไปมองว่าเราแพ้ใครบ้างครับเรามองว่าเราชนะมาตลอดครับ15เกมคุณชนะ13มันคือสุดยอดแล้วแพ้กัน2เกมอ่ะ โอเคถึง2เกมจะเป็นการแพ้คาบ้านก็เถอะ แต่เราต้องมองว่าตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วเราก็ยังมีโอกาสนำ มีโอกาส ที่จะเลื่อนชั้น มองเลื่อนชั้นก่อนมองไปทีละเกมอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราขึ้นไปพรีเมียร์ลีกเราจะไหวไหมมองในแชมเปี้ยนชิพไปทีละเกมไปก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าทุกท่านไม่ไหวอยากจะพักผ่อนผมจะอยู่กับทุกท่านตรงนี้ครับช่องนี้ครับ Football Station จะอยู่กับทุกคน นะครับ ไม่ว่าทุกท่านใคร จะไม่ไหวใครจะอยากไปพักผ่อนใครจะคิดว่าเอ้ยเลสเตอร์หล่นมาแชมเปี้ยนชิพเดี๋ยวค่อยรอขึ้นพรีเมียร์ลีกทีเดียวไม่เป็นไรแต่ผมจะอยู่กับทุกคนตรงนี้ครับสู้ๆครับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เราจะลุยกันต่อเส้นทางอีกยาวไกลเดี๋ยวจบฤดูกาลเรามาว่ากันว่าเลสเตอร์จะไปจบที่ตรงไหนขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย